ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสตาร์ทนะครับอ่า Isuzu elf หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้เรา อยู่รถแล้วนะครับ การสตาร์ทก็คือเป็นรถรุ่นเก่านะครับ อ่า ก็ต้อง มีเครื่องยนต์ อ่า เจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับ Isuzu ซี สองสี่ศูนย์ นะครับ นี้เมื่อกี้เปิดหม้อน้ำดู ไอตัวนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> ฝาหม้อน้ำไปแล้ว ก็น้ำค่อนข้างแห้งนะครับ อ่า เครื่องเดิมเป็น ซี สองสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเครื่องเดิมต้อง หกสิบสอง ไม่ก็ อ่า หกสิบสอง ไม่ก็ หกสิบห้า แรงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เจ็ดสิบสี่ เขายกมาแล้วนะครับ เจ้าของเดิม ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการสตาร์ทนะครับ วิธีการสตาร์ทก็เหมือนรถทั่วๆไปนะครับ ปลดให้ตำแหน่งอยู่เกียร์ว่าง เหยียบคลัตช์ แต่คันนี้ก็เผาหัวก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเผาหัวกันก่อนนะครับ เผาหัวค่อนข้างนานนะครับ ดูเกจนะครับ คันนี้ก็ยังพอมีไฟอยู่ ครับ <laughs> ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ แต่ก่อนสตาร์ทเราต้องปิดไฟนะครับ ปิดการใช้งานไฟ อ่ะ เผาหัวนะครับ ค่อนข้างนานหน่อย ขออภัยเสียงจิ้งจกร้อง <laughs> เราบังคับธรรมชาติไม่ค่อยได้ ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถ ผมคนเดิมนะครับ มนัญชัย ไท ยวน เอาละ สตาร์ทแล้วครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดครับ สตาร์ทชึ่งติดนะครับ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่อง C เขาตั้งรอบต่ำนะครับ ตั้งไว้ต่ำ อันนี้ก็คือเร่งนิดนึง นะครับ เรามาดูควันกันนะครับ ควันไม่ค่อยดำ คันนี้ตรวจควันดำผ่านนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ โดนเป็นรอยไปแล้ว เป็นสองรอยไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ Isuzu elf รุ่นแรกนะครับ ใส่ฝาตกฟัตเตอร์ วิธีการ ดับเครื่องนะครับ ก็เป็นแบบ โบราณนะครับ ต้องดึงดับ เดี๋ยวเราดูควันนะ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องนะครับการดับเครื่องก็คือบิดกุญแจ ไปที่ออฟ ตอนนี้ถ้าเราเปิดไฟหน้าตอนนี้จะติดนะครับแต่บิดกุญแจไฟก็จะดับ อ่า อ่ะนะครับบิดแล้ว เราก็ทำการดึงดับ นี่คือสวิตช์ดึงดับนะครับ เดิมๆจะอยู่ข้างๆดึงดับครับ ครับก็จบกันไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ